สวัสดีครับทุกคน เรามาดูกันดีกว่าครับว่าหนึ่งวันในชมรมยูโดของมหาลัยผมเขาทำอะไรกันบ้าง และเรามีซ้อมอะไรกันบ้างในวันหนึ่ง เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดูกันเลยดีครับ เย้ อย่างแรกก่อนเลยนะครับผมสำหรับผมนะครับผมก็จะชอบเข้าชมรมก่อนเวลานะครับเราก็จะมีซ้อมทำนู่นทำนี่ก่อนนะครับผมก่อนที่จะซ้อมในชมรมจริงๆนะครับอย่างของผมนะครับผมก็จะมีแข่ง เอ็ม เอ็ม เอ ช่วงเดือนพฤศจิกาใช่ไหมครับผมก็จะมี sparring กับพี่บ้างเป็นเบาๆนะครับผมเพื่อไม่ให้ร่างกายบาดเจ็บเนาะแล้วก็บางครั้งถ้าเกิดไม่มี sparring เอ็ม เอ็ม เอ ก็อาจจะเป็นการวอร์มร่างกายนะครับผมวอร์มส่วนต้นขาข้อมือนู่นนี่แล้วก็ยืดร่างกายนะครับผมเพื่อไม่ให้บาดเจ็บตอนซ้อมนะครับก็อย่างวันนี้นะครับผมพี่คนที่ผมซ้อม เอ็ม เอ็ม เอ ด้วยเขาไม่มานะครับผมก็เลยอยู่กับเพื่อนนะครับผมก็อาจจะมี sparring กับเพื่อนเบาๆแต่ว่าเพื่อนก็ขอผมก่อนนะครับว่าเออเกมไปใส่เสื้อหน่อยได้ไหมจะลองทุ่มท่านี้อ่ะแล้วจะมีเหรอครับคนหน้าตาหล่อและใจดีอย่างผมจะไม่ยอมแน่นอนครับผมว่าผมให้เพื่อนทุ่มผมแต่ว่าใช่แล้วครับทุกคนเวลาเราฝึกอะไรต่างๆเงี้ยเราเป็นรุ่นน้องเนาะแล้วรุ่นพี่เขามีประสบการณ์มากกว่าเราเราเพิ่งมาฝึกใช่ไหมครับเราก็ต้อง safety กันในระดับหนึ่งนะครับเพื่อไม่ให้มีปัญหากันในชมรมแล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องการบาดเจ็บครับผมอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวเราไปดูท่าที่เพื่อนผมฝึกทุ่มกันหน่อยดีกว่าครับว่ามันคือท่าอะไรกันแน่ ผมจำชื่อท่าไม่ได้ว่ามันคือท่าอะไรกันแน่แต่ว่าเอาเป็นว่ามันเป็นการเกี่ยวขาจากด้านหลังแล้วกันนะผมอ่าผมขอโทษนะพอดีว่าผมเพิ่งฝึกได้ไม่กี่เดือนผมจำชื่อท่าไม่ได้อ่าจำได้แค่แบบว่าเอิมโมโรเต้ อ่า อุจิปะตะอ่า อะไรวะอุชิกุบิปุปิปุปิอะไรสักอย่างเออนั่นแหละลืมละอ่าพอรุ่นพี่มาแล้วใช่ไหมครับอ่าเราก็จะมีการฝึกตบเบาะฝึกม้วนหน้าม้วนหลังม้วนหน้าฉีกขาม้วนหลังฉีกขาอะไรก็ว่ากันไปนะพอทำเสร็จแล้วเราก็จะมีการฝึกเข้าท่านะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดู footage ตอนที่ผมฝึกม้วนกันหน่อยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับผม
เหลืออะไรอ่ะ
ก็วันนั้นอะวันที่พี่กายเอ้ยวันที่พี่กายใครคือพี่กาย
เท้างอมาก่อนงองอเข่า แล้วเอาตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย อีกเอา เอาตั้ง เออดันคือได้ เออ แล้วเวลาพลิกพลิกมาพลิกมา แล้วก็ขางอคอไว้ ดีพลิกไปฝั่งนี้ เอาตูดดันขึ้นมา แล้วก็ขายก มานี่แล้วก็งอขึ้น งอขึ้นมาก่อน
หลังจากฝึกพวกตีลังกาม้วนหน้าม้วนหลังอะไรเสร็จแล้วเราก็จะพักกันสักประมาณ สองสาม นาทีนะครับผมกินน้ำอะไรก็ว่ากันไปแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเข้าท่ากันต่อนะครับผมก็คือเข้าท่าพวกอุชิกุมิโอโกชิอ่าอิปโป้งโอ้คุณผู้ชมเห็นว่านี่พระเอกเราเดินผ่านแล้วนี่ครับเดินไปแล้วเดินไปไหนแล้วเอา เดินเอาเดินออกไปไหนแล้วเอาไปแล้วอ่ะก็นั่นแหละครับคุณผู้ชมก็พอฝึกแล้วเสร็จเราก็เตรียมตัวเข้าท่ากันเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเข้าท่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม
เอายืนอย่างนี้ถูกปะ เออเออได้ได้ ถ้าอย่างนี้อ้าวอ้าวเฮ้ย โอ้ย อ้าว เอามา ถือว่าเรายืน
แอคครับแอค
จังหวะที่เราจะเข้า
เล็กนิดเดียว เอา
ปึ๊บ ละ เฮ้ยคนขับนี่ไม่มีเก็บหรอกแน่นอน ได้
อ่ะหลังจากที่เราฝึกเข้าท่าอะไรกันไปครับผมก็ฝึกเข้าท่าไปเรื่อยครับเขาก็จะมีท่าให้เข้าอยู่ประมาณ สามสี่ ท่าครับแล้วก็คำแบบว่าเข้าท่าเข้าตามจำนวนที่เขากำหนดนะพอเข้าเสร็จนะผมก็จะเข้าสู่ช่วงที่สนุกที่สุดนะผมคือการรันโดรินะครับผมก็คือการฝึกแข่ง จะพูดว่าฝึกแข่งใช่ไหมคือการฝึกแบบว่า ถ้าภาษาที่เขาแข่งเหมือนกันก็สเปรริ่งใช่ปะมันก็คือการรันก็คือการฝึกแบบว่าฝึกเหมือนแข่งเลยอะไรอย่างนี้ครับแบบนี้สนุกสุดเพราะว่าพวกผมจะได้มาเจอพวกผมเนี่ยปีหนึ่งอ่ะจะได้เจอกับพวกรุ่นพี่ใช่ไหมมันก็จะแบบว่ามีทั้งจังหวะที่ทุ่มได้โดนรุ่นพี่เขาทุ่มหรือว่าจะมีจังหวะอะไรที่แบบว่า มันจะแบบว่าพอเราได้ฝึกกับรุ่นพี่เขาอะครับมันแล้วแบบเราจะได้รู้อะไรหลายๆอย่างมันจะแบบทำให้เราฝึกกล้าเล่นกล้าทำอะไรหลายๆอย่างเดี๋ยวเราตัดจังหวะไปดูช่วงที่เราเริ่มรันกันเลยดีกว่าครับทุกคน
กล้าเล่นกล้าเล่น
แล้วนอกจากรันโดลีฝึกทุ่มอะไรกันนะครับผมเราก็จะมีฝึกเล่นภาคพื้นด้วยครับสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับผมยูโดนะจะมีเล่นตอนอ่าภาคพื้นด้วยนะครับผมเหมือนยูยิสูเลยแต่ว่าพวกการล็อกการหักอะไรต่างๆ มันก็จะไม่ค่อยเหมือนของยูโดนะครับผมอาจจะมีบางท่าที่คล้ายคลึงกัน แต่ว่าพวกกติกาต่างๆ มันก็จะไม่เหมือนกันนะครับผมอ่าภาคพื้นของยูโดเขาจะเรียกว่าเนวาซ่านะครับผมก็อย่างใน footage ที่ผมให้ดูนะครับผมก็อย่าง my homie ผมสองคนครับกำลังเล่นกันครับอันนี้ไซส์เฮฟวีเวทเจอกันนะครับผมอื้อหือ คือ ถ้าเจอกันผมไปผมโดนทับที่ผมน่าจะแบนอะแบนแบบลาบไปกับพื้นเลย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่า footage เล่นเนวาซ่าของผมกับเพื่อนๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างแล้วก็จะเหนื่อยแค่ไหน
ลงไปครับ น้องโมลงไปแล้ว นาวิน back mount แล้วนโมสู้แรงไม่ไหวปุ๊บลงไปแล้วครับ back mount เรียบร้อยจะเลียเยอะแค่โชกหรือไม่ งอนกลับมา เข้ายังไง เดินวนครับเรียบร้อย มึงอย่าใช้ทิศกูอีหรอกกูไม่ให้ใช้
ยังไง
อย่ามาใช้ทิศกู ดึงแขนดิ
ดูไงยังไง
เราเออนาวินสวย เดี๋ยวแป๊บนึงครับเราถามคนข้างล่าง tap out แล้วครับอ่าเราถามคนทับก่อนไปครับ โอเคถามคนข้างล่างเป็นไงบ้างครับ โอ้ เหนื่อยไหม
คุมกูเลยนะโอเค
โอเคเราโมแป๊บนึง tap out แล้ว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 โอ้ tap out นะนะ ใครกู รู้ป่ะ เฮ้ย เฮ้ยกูแทบเลยกูแทบเลยกูแทบเฮ้ยกูแทบ เออ
ก็นั่นแหละครับ พอมาเจอไซส์ใหญ่ผมสู้ไม่ได้ เดี๋ยวเราไปดูไซส์เดียวกันดีกว่าว่าผมจะทำยังไงนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยสายขาวครับผมการเล่นเนวาซ่าเนี่ยคือเขาห้ามเชือด การเชือดคืออะไร การเชือดก็คือการอ่ายูโดครับมันมีกิยูยิสูมันมีกิใช่ไหมครับเราสามารถเชือดได้โดยการอ่ารัดคอโดยใช้ปกเสื้อหรือว่าการ อ่าใช้ขาอย่าง triangle choke อย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้ผมเคยตัวผมนิสัยเสียผมเลยอ่าเผลอเชือดเพื่อนไปบ้างครับก็ถือว่านิสัยไม่ดีครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าไซส์เดียวกันผมจะเล่นยังไงนะครับผม
ฮาจิเมะ เฮ้ย ยัดแม่นอนเลยอ่ะ เอ้ยต่อได้เลยดิต่อได้เลยดิ ไอเกมแก้ดิแก้ดิ แก้แก้แก้ เกมแก้ ฮาจิเมะ
แม่งแม่งมาขอสู้นะพูดว่า มึงจับขามันฉีกไปข้างขวาก็จบแล้ว
มันไม่ง่ายขนาดนั้นนะสิไอ้น้อง
กูทำยังบ่อยอ่ะ <laughs> ก่อนก่อนพวกมึงมากูเล่นกับแม่งอ่ะไปสี่รอบอ่ะ
ไอ้ ดู ดูไซส์ไหมดิ ไซส์พวกเราอ่ะ
กูเล่นกูเล่นกับมันไปสี่รอบอ่ะแต่ถ้าถ้าเมื่อกี้ได้ แต่ถ้าถ้ามึงอ่ะคือคือไม่ได้หรอกตายอ่ะ
เดี๋ยวกูลองเข้าท่านอนบ้างให้มึงแก้ กดลงเลยเกม หนึ่ง
ดีดกุ้งดีดกุ้งดีดกุ้ง
สอง สาม
เอามือ
สี่เอาตัวกดทับดิตัวกดทับดิ ห้า หก
อ่าอย่างที่คนเห็นครับคือพอผมล็อกคู่ต่อสู้ผมอยู่กับพื้นแล้วเนี่ยคือต้องอยู่ให้หลังเขาติดพื้นให้ถึง ยี่สิบวินะครับผมแล้วก็อย่าให้ขาเขามาเกี่ยวขาผมนะครับไม่งั้นเขาจะได้ลุกขึ้นมายืนใหม่ครับผมถามว่าผมล็อกอยู่อย่างเงี้ยผมเหนื่อยไหมเหนื่อยครับผมแม่งแรงเยอะชิบหายเลยกูตัวเล็กๆเนี่ยเออผมก็ต้องดิ้นหลบนะครับผมก็เหนื่อยครับผมแต่ว่าสุดท้ายก็ล็อกอยู่ครับก็เหนื่อยอยู่เพื่อนแม่งก็นับช้าชิบหายเลยไมโฮมี่